โอเค สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้จะเป็น episode ถัดมาจากการเกริ่นนำของ episode แรกนะครับ เราจะมาตะลุยโจทย์กันในแต่ละ part กันนะครับ เริ่มต้นเลยในชุดนี้เราจะมาตะลุยโจทย์ใน part ที่ 3 หรือ section ที่ 3 กันนะครับ เริ่มต้นเลยที่ครูบอกแล้วว่า ข้อ 1 ถึงข้อ 5 มันเป็นข้อที่ค่อนข้างง่าย เพราะฉะนั้นพยายามทำให้เร็ว เพื่อที่จะเอาเวลาไปเก็บไว้ในข้อท้ายๆนะครับ เห็นไหม อย่างเช่นข้อแรกง่ายไหมครับ ถ้า x ลบ1ส่วน 3 เท่ากับ k เพราะฉะนั้น k คือ 3 เพราะฉะนั้นเราต้องการหา what is the value of x ก็ต้องการหาค่าของ x คือเท่าไหร่ โอ้ย ข้อนี้หลับตาทำก็ได้ ง่ายๆเลยก็คือแทนค่าเข้าไปครับ x ลบ1ส่วน 3 เท่ากับ 3 เพราะฉะนั้น x ลบ1เท่ากับ เอานี้ขึ้นไปคูณก็ได้ 9 เพราะฉะนั้น x ย้ายข้างกลับไปก็กลายเป็นบวกเท่ากับ 10 เพราะฉะนั้นคำตอบนี้จึง คือข้อ D dog เห็นไหมครับ ไม่ถึง 10 วิทำเสร็จไป 1 ข้อ โอเคไหมครับ ต่อมาเราก็จะมาดูอีกข้อหนึ่ง ข้อต่อมา เห็นไหมแต่ละข้อมันเป็นข้อที่ค่อนข้างง่ายนะครับ อีกข้อหนึ่ง for i ใครที่ยังไม่เคยเจอว่า i คืออะไรนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เคยเจอมาแล้วถูกไหม i คือ irrational number หรือไม่ใช่ ill สิ เป็น imaginary number นะครับ imaginary number คืออะไร imaginary number ก็คือภาษาไทยก็เรียกว่าเป็นจำนวนจินตภาพนะครับ ก็คือจำนวนที่หาค่าไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจึงติดตัวค่าของ i ไว้ โอเค แต่ในส่วนใหญ่ของ SAT เนี่ยหรือ SAT เนี่ยเขาจะไม่ต้องการให้แก้ i ออกมานะครับ อยู่ไม่ต้องมาสนใจเลยนะครับ อย่างตัวนี้ข้อนี้ง่ายๆมาก ก็คือแค่เอามาบวกลบคูณหารกันนะครับ แล้วก็จบ แต่มันจะมีข้ออีก เดี๋ยวเราจะเจอกันนะครับข้อนี้เป็นข้อที่ง่ายไม่ได้ยากอะไรนะครับ เราก็ถอดวงเล็บออกมาแล้วในตัวส่วนของ SAT เนี่ย ที่ชอบหลอกมากเลยก็คือระวังเรื่องเครื่องหมายบวกลบนะครับ อยู่หน้าวงเล็บ ถ้าเกิดเป็นเครื่องหมายลบอยู่หน้าวงเล็บระวังให้ดี โจทย์ SAT ชอบหลอกมากนะครับ เวลาถอดวงเล็บออกมาก็ต้องเอาเข้าไปคูณเครื่องหมายด้วย โอเคไหมครับ แต่อันนี้เป็นบวกเราจึงง่ายๆเลยครับ เขียนออกมาบวกด้วย อ่ะครูเขียนออกมาเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ออกมาเป็นลบเลยนะครับ เพราะลบคูณลบก็ได้ บวกคูณลบก็ได้ลบ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจึงเขียนออกมาได้ว่าลบ 8 เห็นไหมเครื่องหมายบวก เครื่องหมายเหมือนเดิม บวกคูณบวกก็ได้บวก 9i โอเค เพราะฉะนั้นตัวนี้จึงเป็นอะไรครับ เอาตัวเลขบวกลบกับตัวเลข แล้วก็ตัวแปรบวกลบกับตัวแปร เพราะฉะนั้น7ลบ8ก็ได้ลบ1โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น7ลบ8ได้ลบ1อีกตัวหนึ่งล่ะ 3 บวกกับ 9 ก็ได้เป็นเครื่องหมายบวก เห็นไหมบวกกับก็เป็น 12i แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นจึงตอบข้อ A เห็นไหมครับ ข้อ 1 ข้อ 2 ง่ายมากไหม ใช้เวลาเพียงไม่เกิน 10 วิจบแล้ว เห็นไหมครับ ง่ายมาก ต่อมาเราก็จะมาดูกันข้อ 3 ถัดมา โอเค วันนี้เอาอาจจะแค่หน้านี้ก็พอนะครับ เพราะมันดึกแล้ว เดี๋ยวครูจะได้ไปนอนสักที วันนี้ก็สอนมาหลายชั่วโมงแล้ว โอเคไหมครับ ต่อมาข้อ 3 On Saturday afternoon วันเสาร์ทำไม ตอนบ่าย อามานทำไม send M text message each hour for 5 hour ในโจทย์ SAT เนี่ย ที่ชอบออกอีกอันหนึ่งก็คือชอบออกตัวแปร ถ้าเป็นตัวเลขธรรมดาเนี่ยง่ายมาก แต่ตัวแปรเนี่ยมันจะยากตรงทำให้เราสับสน เฮ้ย ตกลงมันคืออะไรกันแน่ แต่ถ้าเกิดเราแม่นคอนเซปต์ของมันเนี่ย มันก็จะทำได้ดีนะครับ ดูสิครับใน choice ของมัน มันจะเป็นตัวแปรทั้งหมดเลย เห็นไหมเป็นตัวแปรติดตัวแปรแล้วก็ติดตัวแปรไว้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูเขาบอกว่าอ่ะครูแปลให้ฟังเลยก็แล้วกันว่าในแต่ละชั่วโมง เห็นไหม แต่ละชั่วโมง 5 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นอะไรนะครับ M text message ก็คือเขาสามารถที่จะส่ง message ไป ตกลง 5 ชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมง เห็นไหมมันเอาออกมาเพื่อที่จะทำให้เรางง เฮ้ย บางคนคิดว่า 5 ชั่วโมงส่งไปได้ M message ไม่ใช่ จริงๆ 5 1 ชั่วโมงเขาส่งไปได้ M message โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น 5 ชั่วโมง you ส่งไปได้ทั้งหมดเท่าไหร่ เห็นไหม5 ชั่วโมง you ส่งไปได้ทั้งหมด 5 M message เนี่ยเป็นข้อโจทย์ SAT ที่ชอบหลอก บางคนดูไม่ดีไม่ได้ดูตรงนี้ เห็นไหม5 ชั่วโมง M message จบเลย ข้อสอบคำตอบผิดเลยครับ โอเค เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่า 5 ชั่วโมงเนี่ย เราสามารถที่จะส่งไปได้ 5 M message โอเค เรามาดูอีกอันหนึ่ง ส่วน Tyron ล่ะ send P message each hour เหมือนกัน เห็นไหม4 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นของใคร อันนี้เป็นของ Aman อันนี้เป็นของ Tyron โอเค เขาส่งใช้เวลา 4 ชั่วโมงนะครับ แต่ละชั่วโมงเขาส่งได้ P เพราะฉะนั้น 4 ชั่วโมงก็ส่งได้ 4 P message โอเค ต่อมาอันเขาถามว่า which of the following represent the total number เห็นไหมเวลาทำข้อสอบอ่านข้อสอบ SAT ดีๆ นะครับ เขาถาม total number of message ที่ทั้งคู่เลย เห็นปะบางครั้งหรือบางชุดเนี่ยเขาก็บางข้อเขาก็อาจจะหลอกมาว่าเขาอาจจะส่งแค่คนเขาถามแค่คนเดียว เขาไม่ได้ถามสองคน โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นอ่านดีๆ ก็คือเขาต้องการเอามารวมกันทั้ง 2 อัน 2 คนนั่นเอง เพราะฉะนั้นคนแรกส่งได้ 5M คนที่ 2 ส่งได้ 4P รวมกันก็เอามาบวกกัน เพราะฉะนั้นคำตอบจึงเป็นข้อ C cat ง่ายไหมครับ เห็นไหมข้อสอบ1ถึง3แล้วเราทำแค่ประมาณไม่เกิน 10 วินาทีต่อข้อถ้าทำจริงๆนะครับ ไม่ยากเลย ต่อมาเรามาดูอีกข้อหนึ่งเป็นข้อสุดท้ายของวันนี้ก็แล้วกัน เพราะครูก็เริ่มง่วงนอนแล้วนะครับ โอเค ต่อมาเรามาดูกันว่า Cathy ทำไม is a repair technician อ๋อ เป็นช่างซ่อมอะไรก็ตามแต่ for phone company อ๋อ บริษัท phone ใช่ไหม each week ก็คือแต่ละสัปดาห์ หล่อนทำไมได้รับ a batch of phone ก็คือ ถือว่าเป็นกลุ่มหรือเป็นหลายเครื่องนั่นเองนะครับ ที่ต้องการซ่อมนะครับ ชุดหนึ่งของโทรศัพท์ Number of phone that has left to fix at the end of each day can be estimated.
With the equation อันนี้ก็คือเขาเขียนเป็น equation อันนี้นะครับ สามารถที่เขียนเป็น equation อันนี้ ซึ่งเขาก็บอกมาแล้วว่า p คืออะไรในโจทย์ SAT ก็ชอบออกเหมือนกัน แล้วก็จะอธิบายมาว่า question นี้ p คืออะไร p คือจำนวนที่ phone left phone left หมายความว่าอะไรครับ phone left หมายความว่าที่เหลืออยู่ โอเคไหม d คืออะไร d คือจำนวนของวันที่หล่อนทำงานในสัปดาห์นั้น ก็คือจำนวนวันต่อสัปดาห์ โอเค ต่อมาเขาถามว่า what is the meaning of the value of 108 108 คืออะไรใน equation นี้อ๋อข้อสอบนี้หลัง ข้อสอบแบบนี้หลังๆออกบ่อยครับ ที่เขียนเป็น equation นะครับจำได้ไหมใน standard format ของตัวนี้เป็น equation อะไรที่เรียกว่าเป็น equation linear หรือสมการเส้นตรงนั่นเอง เพราะฉะนั้นรูปแบบของสมการเส้นตรงก็คือ y equal to mx plus c อ้าวเรามาทวนกันหน่อยนะครับ อันนี้คือ standard format ของ linear equation m คืออะไร <coughs> m คือ slope อันนี้คือของอังกฤษ หรือถ้าเกิดเป็นของโทษทีอันนี้คือของอเมริกานะครับ ถ้าเป็นของอังกฤษเขาใช้คำว่า gradient นะครับ gradient ก็คือ slope นั่นเองนะครับ c คืออะไร c คือ y intercept นะครับ y intercept คืออะไร y intercept ก็คือจุดตัดณแกน y ไม่รู้แหละจุดตรงไหนของแกน y เนี่ย เพราะฉะนั้นจุดตัดของแกน y x จะเป็น 0 เสมอ โอเคไหมครับนะครับ เพราะฉะนั้นจากสมการอันนี้เนี่ยเห็นไหมไม่ต้องคำนวณอะไรเลย ดูแค่นี้เราก็จะรู้ เราก็จัดรูปแบบใหม่ว่า p equal to negative 23d plus ด้วย 108 เห็นปะเพราะฉะนั้นจัดให้มันอยู่ในรูปของ format ตัวนี้เนี่ย เราก็จะรู้เลยว่า 108 คืออะไร 108 ก็คือ y intercept เห็นไหมก็คือ c นั่นเอง c หมายความว่าอะไรก็คือหมายความว่า x เท่ากับ 0 เห็นไหมเพราะฉะนั้น x เท่ากับ 0 y จึงเท่ากับ 108 เห็นปะถ้า x หรือ d เท่ากับ 0 d คืออะไร d คือจำนวนของวัน ก็คือเริ่มต้นเป็น 0 เพราะฉะนั้นในตัววันนี้ยังไม่ได้เริ่มทำงานเลย เห็นไหมพอไม่เริ่มทำงานก็คือวันที่ยังไม่ได้เริ่มต้น p คืออะไร p คือจำนวนของ phone ที่เหลืออยู่ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นวันแรก โทรศัพท์มันจะมีอยู่ทั้งหมด 108 เครื่อง เราก็มาอ่านดูสิ ข้อแรกใช่ปะ Kathy will complete the repair within 108 day มันไม่ใช่ day นะ ไอตัว 108 คือเครื่อง เห็นไหมครับ โอเค เราก็จะมาดูข้อ B boy ล่ะ Kathy start each week with 108 phone to fix เห็นไหมในแต่ละสัปดาห์มันจะมีเริ่มต้นก็คือ 108 เครื่อง เพราะฉะนั้นตรงตัวไหม ตรงตัวเราจึงตอบข้อนี้ครับ ต่อมาล่ะ ดูข้อ C สิ ข้อ C Kathy repair phone at the rate of 108 per hour อันนี้มันก็ไม่ใช่ มันไม่ได้พูดถึง per hour เลย ถูกไหมครับ ในนี้มันพูดถึงเกี่ยวกับ per day หรือ each day เพราะฉะนั้นตัดทิ้งได้เลย อันนี้ก็พูดถึงอะไร เอาข้อ C ข้อ D Kathy repair phone at the rate of 108 per day มันก็ยังไม่ตรง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในแต่ละวันจำนวนของวัน ซึ่ง day มันเป็น0หรือ d มันเป็น0เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่ได้พูดถึงจึงตัดทิ้ง จึงตอบข้อ B boy โอเค วันนี้เราพอแค่นี้กันนะครับ